ได้เวลาไปเอาไม้ม็อบมาถูพื้นสินะโอ้รอยพื้นเต็มเลย โอเคว้าวเหี้ยอะไร สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยครับ ผม Broccoligamer วันนี้อยู่ในเกมราเมงช็อปหรือราเมงแห่งนี้มีผีอยู่ด้วย เป็นเรื่องราวของชายคนหนึ่งที่เขานั้น จะต้องเปิดร้านบะหมี่ฮะในตอนกลางคืนเหมือนกับร้านชายสี่หมี่เกี๊ยวฮะแต่ว่าการเปิดร้านบะหมี่ในตอนกลางคืนนั้น มันช่างอันตราย มันมีใครบางคนที่เราไม่รู้จักนะฮะมาซื้อก๋วยเตี๋ยว และไม่ใช่แค่นั้น มันเหมือนกับว่ามีตัวอะไรบางอย่างอยู่ในร้านนี้กับเราด้วย เรื่องราวนั้นจะเป็นอย่างไร ติดตามชมพร้อมกันเลยครับ Let's go ไป The Ramen Shop ร้านบะหมี่แห่งนี้มีผีอยู่ด้วยว้าว วันที่หนึ่งโอ้ตัวเกมเล่าแบบเป็นวันๆไปสินะ แล้วเราก็ลืมตาขึ้นมาอยู่ใน ห้องสี่เหลี่ยมที่วัดมันคือห้องอะไรวะเนี่ย มีตู้ล็อกเกอร์ด้วยฮะ น่าจะเป็น ห้องพักพนักงานหรือเปล่า ตรงนี้มีอะไรเนี่ย เอ๊ะ ชาชู2 green onion 1แล้วก็ไข่ที่ต้มแล้ว2น่าจะเป็นสูตรการทำอาหารหรือเปล่าฮะ ตรงนี้มี introduction ด้วย อ๋อ นี่ไงเป็นสูตรการทำอาหารนะฮะ ให้เราเติมน้ำซุปลงในถ้วย แล้วก็ทำการปรุงเส้นนะฮะ ใส่เส้นเข้าไปในถ้วย add topping ปิดฝาแล้วก็เสิร์ฟ นี่คือการ เสิร์ฟลูกค้านะฮะ การทำบะหมี่นั่นเองนะ ตรงนี้เป็นประตูที่ เอ้า ไปไม่ได้เหรอ แต่ข้างบนซ้ายมันเขียนว่า Open Shop นะฮะ ให้เราเปิดร้านโดยการรูดม่านขึ้นนะฮะ ตรงไหนวะ อ๋อ ตรงนี้เหรอ นี่คือหน้าร้านสินะฮะ โอ้ เป็นร้านแบบสไตล์ญี่ปุ่นนะ ตรงนี้มีอะไรวะเนี่ย แทงน้ำเหรอ อ๋อ นี่คือน้ำซุปนะฮะ มีแบบ spicy กับน้ำซุปไก่ มีถ้วยฝาปิด แล้วก็ที่รองนะฮะ เส้นที่ยังไม่สุก แล้วก็ที่ไว้สำหรับการลวกเส้น ไข่ ชาชู อุ้ย เขาใช้หมูชาชูนะฮะตรงนี้ แล้วก็ green onion โอเค ก็ร้านราเมงนี่เนาะเปิดร้านฮะปึ๊บ โห สภาพหน้าร้าน เป็นตอกซอกซอยที่แบบว่า พร้อมที่จะโดนตบซับได้ทุกเมื่อนะฮะ <laughs> โจรดักอยู่ได้ทุกซอกซอยนะตรงนี้ แล้วมีคนมาแล้วฮะ customer ลูกค้าเป็นผู้หญิงนะลองคุยดูฮะ เฮ้ย คุณเป็นพนักงานใหม่ที่นี่เหรอ ใช่แล้วครับ ว่าแต่วันนี้มีอะไรผมช่วยเหรอ ฉันอยากกินราเมงซุปไก่อ่ะ ใส่ชาชูแล้วก็ green onion นะ ขอเยอะๆเลย โอเคครับ รอแป๊บนึงนะ โอ้โห เปิดร้านปั๊บก็มีลูกค้าเข้าทันทีเลยฮะ โอเค ได้ทำการ ใส่นี่ตรงก็เติมน้ำซุปใช่ไหม แล้วก็ ลวกเส้น นี่คือใส่น้ำซุปไก่เรียบร้อยเอามาวางฟึบ โอเค เอาที่ลวกเส้นแล้วใส่ลงไป ทำการใส่ชาชู2ชิ้น2ชิ้นฮะ แล้วก็ใส่ green onion ว้าวพร้อมกับปิดฝา ไงอย่างก็มืออาชีพพร้อมเสิร์ฟครับคุณลูกค้า โอเคฮะ ปิ๊งปิ๊งโอ้ขอบคุณนะยินดีครับ ยังไงก็ตามขอให้โชคดีในวันแรกนะโอ้เช่นกันครับขอบคุณครับ แม้จะลูกค้าคนแรกก็มีความสุขเลยนะฮะ ถ้ามีลูกค้าแบบนี้เข้าตลอดก็ดีสินะเป็นผู้หญิงที่อารมณ์ดีอ่ะเอาแล้วคนนี้เป็นวัด เป็นผู้ชายนะฮะหน้าตาเหมือนแบบเฉินหลงอยู่นะ <laughs> คนนี้นี่พี่เฉินหลงหรือเปล่าครับ เฮ้ยพนมว่าไงครับ ยินดีต้อนรับนะแหม นายเป็นคนใหม่แล้วสิเนี่ยยินดีต้อนรับสู่ชุมชนของเรานะ ขอบคุณครับ ฉันน่ะหิวมากเลย ครับ ฉันน่ะอยากกิน น้ำซุปไก่2ถ้วยเลยนะราเมงอ่ะแล้วก็อีกถ้วยนึงเนี่ยขอใส่ไข่กับ green onion นะ แล้วก็อีกถ้วยนึงเนี่ยขอเป็นไข่กับชาชูเร็วๆนะฉันหิวเหรอจุ๊บๆเอ๊ะทำไมต้องจุ๊บๆด้วยแปลกๆนะครับเนี่ย โอเคได้เวลาทำ ราเมง2ชุดนะฮะ ต้มเส้นก่อนเลยใส่น้ำซุปลงไปอุ้ยเดี๋ยวหยิบเกิน <laughs> เดี๋ยวลูกค้าบ่น โอเค ใส่น้ำซุปลงไปเอามาวางไว้ตรงนี้ฟึบแล้วก็ใส่น้ำซุปอีกอันนึงฟึบ ทำการใส่เส้น อีกอันนึงนี่อะไรนะครับ ใส่ไข่กับ green onion ไข่กับ green แล้วก็ไข่กับชาชูอ่ะ ไข่กับ green เอาไปเลยครับไข่กับ green นะฟึบเสร็จ1ถ้วย แล้วก็ ไข่กับชาชูฟึบ เอื้อมมือไปหยิบฮะหยิบไปไกลๆ ฟึบ ฟึบเรียบร้อยปิดฝาพร้อมเสิร์ฟ2ถ้วยเอาไปเลยครับ อ่ะ เสิร์ฟ ยิบอ่ะเสิร์ฟ <laughs> โอเค เอ้ยฉันบอกว่าอีกอันนึงกินกรัม onion ไงเราเฮ้ย ก็ถูกแล้วไม่ใช่เหรอ เอ๊ะหรือว่านี้ต้อง อันนี้ต้องใส่ผักชีด้วยเหรอชิบหายแล้ว ใส่ทันไหมอะ ใส่ทันปะ ไม่ทันแล้วปิดฝาไปแล้วเวนเอ้ยเอาทิ้งโอ้โหแม่ง ปะโถเอ้ยอันนี้คือเสิร์ฟไปแล้วใช่ไหม แม่งไม่ทันแล้วฮะ อ่ะไม่เป็นไรฮะทำให้ใหม่ครับปะโถใครจะไปรู้ อันนี้ต้องใส่ อะไรวะเนี่ย น่าจะต้อง ชาชูกับไข่ปะจำไม่ได้ว่าใส่แม่งให้หมดเลย <laughs> แถมให้ครับคุณลูกค้าถือว่าแถมๆกันไปนะครับแถมของแถม เอ๊ะผม กูลืมใส่เส้นปะโถ <laughs> อะไรของกูเนี่ย ลืมใส่เส้นเปรตเอ้ยเอา ใส่เลยได้ไหมเนี่ย โอ้โหลืมใส่เส้น ไอ้เปรต ทำผิด2ถ้วยแล้วฮะโอ้โหอย่างนี้โดนหักเงินค่าจ้างนะนี่ <laughs> โอ้โหบ้าเอ้ยโอเคไม่เป็นไรทำงานวันแรกก็อย่างนี้แหละครับมีผิดพลาดกันบ้างอ่ะโอเค อ่ะ แหมทำพลาดทั้ง2อันเลยนะแต่ไม่เป็นไรหรอก <laughs> มือใหม่นะครับอ่ะอย่างไรก็ตามอ่ะ เธอนี่ค่อนข้างน่ารักเลยนะอะอะไรนะครับ ผมน่ารักเหรอครับ ผมเป็นผู้ชายนะครับพี่ โอ้ไม่เป็นไรผู้ชายฉันก็ได้เหมือนกันแหละว่าแต่ฉันมีโอกาสมาที่จะขอเบอร์เธอ เอาเบอร์รองเท้าไปแล้วกันนะครับ <laughs> เบอร์รองเท้าไปโอ้โหน่ารักมากเลยอ่ะ แล้วเจอกันนะจ๊ะโอเคผมให้เบอร์ไปนะฮะเบอร์รองเท้าเอ้ยเวรเอ้ย อะไรวะเนี่ยโอ้โหกลายเป็นหนุ่มเนื้อหอมในหมู่ผู้ชายแปลกๆเหมือนกันนะ โอเคอุ๊ยมีลูกค้ามาฮะเร็วมาก เป็นผู้หญิงใส่แว่นดำนะโอ้โห บรรยากาศมืดแบบนี้ยังใส่แว่นดำอีกเจ๊จะมองเห็นทางเหรอครับ ฉันน่ะอยากได้ราเมง spicy ใส่ไข่2 1 onion ขอด่วนๆเลยนะ เร็วเข้าล่ะฉันมีบางอย่างที่ต้องทำ โอเคครับ เป็นเจ๊ที่แบบว่า เขาเรียกว่าไงดี เป็นทรงแบบดุๆนะโอเคราเมง spicy ไข่กับ onion นะ ไปฮะนี่ฮะน้ำ spicy โอ้โห แดงอย่างนี้เลยเหรอแดงทำจากเลือดหรือเปล่าครับเนี่ยโอ้แดงจัดเลยฮะโอเคผมต้มเส้นไว้หลายๆอันแล้วกันนะ ต้มเส้นล่วงหน้าไว้ฮะ อันนี้คือไข่กับอะไรนะครับ ก็บอกว่าไข่กับ onion ไง ขอโทษครับพอดีผมเป็นคนความจำสั้น อ่ะ ใส่ไข่กับโอเนี่ยโอเคแล้วก็ปิดฝาฟึบเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วครับเจ๊ ขอบคุณนะ แหม ทำราเมงแค่นี้ทำไมมันทำนานจังเลยล่ะ ฉันน่ะ อยากจะกินไอ้แบบนี้มานานแล้ว แต่ก็ตามมายินดีที่ได้เจอนะฉันไปก่อนละขอบคุณโอ้ อะไรครับเนี่ยเจ๊ทำนานก็บ่นทำเร็วก็ ไม่ถูกใจโอ้คนสมัยนี้เอาใจยากนะฮะ โอเครับเงินมา ปุ๊บอ้าวคนนี้เป็นมนุษย์ป้านะฮะ อ้าวป้าหนุ่มแหมยังเด็กอยู่เลยนะเหมือนว่าเธอเป็นพนักงานใหม่ละเซ ใช่แล้วครับ แหมดีจังเลยนะมิสเตอร์ซาโตะเนี่ยน่าจะจ้างคุณมาละเซใช่ไหมใช่แล้วครับมิสเตอร์ซาโตะจ้างผมมาเองครับ อ๋อตอนนี้เขาป่วยมากเลยนะช่วงเนี้ยมีคนมาช่วยคงจะดีนะพนมโอ้อย่างนั้นเหรอครับ อ๋ออย่างก็ตามมาป้าขอราเมงซุปไก่นะแล้วก็ ราเมง spicy ด้วยป้าชอบเบิ้ลเบิ้ล double สองน่ะโอ้ได้เลยครับ อีกอันนึงขอเป็น ไข่นะแล้วก็ใส่ green onion สำหรับซุปไก่นะจ๊ะ แล้วก็อีกอันนึงอ่ะ โอ้ใส่ทั้งหมดเลยโอ้ได้เลยครับป้าโอ้ป้าเป็นคนที่ดีนะครับเนี่ยอ่ะ โอเคครับ อันนี้ขอเป็นใส่ทุกอย่างใช่ไหม spicy นี่ใส่ทุกอย่างนะฮะ โอเคลวกเส้นมาพอดี spicy นี่ใส่ทุกอย่าง เดี๋ยวหยิบผิดต้องเอาชาชูมาสิ นี่ฮะ ใส่ทุกอย่างนะ all topping ฟึบเรียบร้อยปิดฝาแล้วธรรมดานี่ใส่อะไรบ้างนะครับ ธรรมดานี่ใส่ไข่กับ green onion โอเค ได้เลยครับ ไข่นะฮะ ฟึบ กับ green onion โอเคครับเรียบร้อยใส่เส้นแล้วนะ พร้อมเสิร์ฟครับ นี่ฮะเอาไปเลย นี่ครับ2ถ้วยเบิ่ม โอ้ หน้าตาน่ากินมากเลยนะเนี่ยโอ้ขอบคุณครับ ฉันต้องมาอีกแน่นอนพ่อหนุ่มโอ้ยินดีต้อนรับเสมอครับ วันนี้ขายดิบขายดีนะเนี่ยเสิร์ฟปุ๊บลูกค้าใหม่มาปั๊บ อย่างรวดเร็วนะฮะ โอเคแล้วไงต่ออุ้ย คนนี้เป็นตะลุงนะฮะหน้าตาตี ว่าไงพ่อหนุ่มสวัสดีครับ แม้ตอนนี้มันก็ ฉันน่ะเพิ่งเลิกกะกลางคืนมานะ12 ชั่วโมงอ่ะอ๋ออย่างนั้นเหรอครับเหนื่อยแย่เลยละสิ ใช่การทำงานอยู่หน้าคอมพิวเตอร์นะมันจะฆ่าฉันในสักวันหนึ่งนะโอ้เป็น พ่อหนุ่มพนักงานเงินเดือนหน้าออฟฟิศนะฮะคนนี้ โอ้อย่างไรก็ตามฉันขอราเมงซุปไก่นะขอท็อปปิ้งทั้งหมดเลยโอ้ได้เลยครับพนักงานเงินเดือนแบบนี้ คงจะเหนื่อยเลยใช่ไหมครับ ผมจัดให้ครับเติมซุปก่อนซุปไก่ โอเคฟึบเรียบร้อย ซุปไก่ใส่หมด เอาไปเลย ปึ๊บพนักงานเงินเดือนมันก็เหนื่อยเหมือนกันนะครับลุง ขนาดพนักงานที่เป็นฟรีแลนซ์ยังเหนื่อยเลย โอเค เรียบร้อยครับลุง ขอบคุณมากเลยนะพ่อหนุ่ม โอ้ นายเนี่ยไม่ขายเครื่องดื่มมั่งเลยเหรอ ที่นี่มันยังไม่มีเลยครับ โอ้ฉันน่ะหิวน้ำจังเลยถ้าได้ ชาเย็นๆก็ดีนะ แต่ว่าเราไม่ได้ขายนะครับในตอนนี้ โอ้เธอน่าจะใส่เข้าไปในร้านค้านะอาจจะทำให้เธอขายดีก็ได้ ฉันอาจจะมาที่นี่ทุกวันเพราะฉะนั้นแล้วก็ มันจะดีมากเลยถ้าเธอขายมันนะ โอ้จะกลับไปคิดดูนะครับ นี่เป็นโอกาสอันดีที่เราจะได้ ขายนะฮะเครื่องดื่มด้วยจะได้แบบแหมมีเขาเรียกว่าไงรายได้หลายทางนะโอเค ปิดร้านฮะ ได้เวลาไปเอาไม้ม็อบมาถูพื้นสินะโอ้รอยพื้นเต็มเลย โอเคว้าวเหี้ยอะไรวะเนี่ยลุง ใครวะเนี่ย What the hell นี่คือมิสเตอร์ซาโตะเหรอ What โอ้ขอโทษนะฉันไม่ทำให้เธอตกใจนะพ่อหนุ่ม ผมจะโทรหาตำรวจคุณเป็นใครครับเนี่ย โอ้ใจเย็นฉันเป็นน้องชายของมิสเตอร์ซาโต้อ๋อเป็นน้องชายนะฮะตกใจหมดนึกว่าคนบุกเข้ามาใครนะครับ ฉันบอกว่าฉันเป็นน้องชายของมิสเตอร์ซาโต้ไงฉันเป็นน้องชายเขาคนที่จ้างนายไงแต่เขาไม่ได้บอกนะครับว่าคุณจะมาในคืนนี้ คุณใช่น้องชายจริงเหรอ เฮ้ย ฉันมาเพื่อเช็คนายมันก็เป็นมารยาทของลูกผู้ชายไม่ใช่หรือไงต่อให้พี่ชายฉันไม่บอกฉันก็ต้องมา อย่างนั้นเหรอครับแต่ว่าคุณเกือบทำผมหัวใจวายนะครับเนี่ย โอ้ฉันก็ขอโทษอีกครั้งหนึ่งแล้วกันโอเคครับไม่เป็นไร ว่าแต่เธอควรที่จะกลับบ้านแล้วก็ปิดร้านนะ แต่ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวฉันปิดเองก็ได้แทนคำขอโทษ มิสเตอร์ซาโตะบอกว่าอยากให้ผมทำความสะอาดด้วยนะครับก่อนที่ผมจะกลับบ้าน โอ้ไม่เป็นไรเขาไม่รู้หรอกนะอย่างนั้นเหรอครับ และอีกอย่างหนึ่งอ่ะ ฉันก็มีอะไรอย่างที่ต้องทำนะที่นี่อ๋ออย่างนั้นเหรอครับโอเคครับ ทางออกอยู่หลังร้านนะ จุดจุดจุดเอ๊ะแปลกๆนะครับเนี่ยลุงใช่ น้องชายของเขาจริงเหรอครับลุง เอ๊ะ ใช่เหรอครับ ผมถามหน่อย มันใช่เหรอ ไม่รู้เหมือนกันฮะโหแต่แม่งพอยืนอย่างนี้แล้วแม่ง ดูน่ากลัวจัดๆเลยฮะ <laughs> โอเคฝากด้วยนะลุงทำความสะอาดให้ด้วยนะ โอเคกูไปละเจอกันลุง เฮ้ย วันแรกก็เอาเลยฮะ ติดตามตอนต่อไปเอ้า จบเลย โอ้โหอย่างว่า demo แต่แบบ อุ้ยมันยังมีอะไรให้ น่ากลัวได้กว่านี้นะที่ไม่ใช่ตอนจบของลุงนะมันน่าจะมีแบบ ลูกค้าแปลกๆลูกค้าคนที่จีบเราก็แปลกนะแต่ว่า <laughs> มันยังแปลกไม่พอมันอาจจะมีแปลกๆแบบว่า นายรู้อะไรไหมที่ร้านแห่งนี้เปิดอยู่ได้เพราะอะไรอะไรอย่างนี้แบบทำให้เรากังวลหน่อยนะฮะไม่ค่อยมีเท่าไหร่ถึงจะเป็น demo ก็เถอะแต่น่าเสียดายนะฮะโอเคฮะสำหรับ Broccoligamer ของตัวเราไปก่อนไปแล้วสวัสดีครับ